ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสรุป ความต้านทานนะครับการหาความต้านทานของ วงจรอนุกรมแล้วก็วงจรขนานกันแบบอย่างง่ายนะ แล้วสามารถไปต่อเป็นพื้นฐานได้เลยนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่เข้าใจมาลองดูกันนะครับ มาเริ่มสรุปกันเลยครับการหาความต้านทานนะครับเราจะแบ่งออกเป็นอนุกรมแล้วก็ขนานแต่ถ้าเกิดเราเอามันมารวมกันเราเรียกว่าการต่อความต้านทานแบบผสม โอเคไหมครับอ่ะมาดูกันเลยครับลักษณะของการต่อความต้านทานแบบอนุกรมจะเป็นแบบนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่ A นะครับไล่ไปก็มี R1 R2 R3 ต่อเรียงกันแบบนี้ไปจนถึงจุดสุดท้ายที่เรียกว่า B แบบนี้การต่อเรียงกันแบบนี้โดยที่ไม่มีจุดแยกโดยที่ไม่มีจุดแยกถ้ามีจุดแยกจะไปแบบนี้ครับ อ่ะไปตรงนี้ก็กลายเป็น R4 แบบนั้นจะไม่ใช่การต่อแบบอนุกรมถ้าต่อแบบอนุกรมก็คือเป็นเส้นเดียวเลย โอเคไหมครับนี่คือลักษณะหน้าตาของการต่อแบบอนุกรมและสูตรในการหาความต้านทานนะครับง่ายๆเลยครับเป็นสูตรเบสิกที่เราใช้กันก็คือ R รวมนะครับเราจะเรียกตัวนี้ว่า RT ก็ได้ นะเท่ากับครับ R1 บวก R2 บวก R3 บวกไปเรื่อยๆครับมีกี่ตัวก็บวกไป โอเคไหมครับ เนี่ยนี่คือสูตรยอดฮิตเลย ผ่านนะแล้วจำนิดนึงนะลูก เวลานั้นนะครับสุดท้าย ผลรวมนะครับ ผลรวมก็คือซิกมานะซิกมาคือคำว่าผลรวมนะครับซิกมาของ R รวม จะมากกว่า R ตัวที่สูงสุดเสมอ ออกข้อสอบนะมีโอกาสออกข้อสอบนะ จะมากกว่า R ตัวที่สูงสุดเสมอ ยังไงยกตัวอย่างให้ดูไหม ฉันยกตัวอย่างให้ดูไหมอย่างเช่นตัวนี้1 2 3จับบวกกันได้เท่าไหร่ลูกบวกกันได้6เห็นปะตัวนี้เรียกว่า R รวมมากกว่า R ที่มีอยู่ในวงจรก็คือ3เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น R รวมจะมีค่ามากกว่า R ที่มีสูงสุดในวงจรเสมอในกรณีการต่อแบบอนุกรม โอเคไหมครับ ต่อไปถ้าสมมุตินะครับเรามีการต่อหลอดไฟขึ้นในวงจรของเรา เห็นไหมเราเริ่มจาก A ไป B เราให้กระแสไฟฟ้าไหลไปแบบนี้นะลูกกระแสไฟฟ้าไหลจาก A ไป B สังเกตไหมครับถ้ากระแสไฟฟ้าไหลจาก A ไป B เนี่ยถ้าไหลแบบปกติมันก็ไหลไปทุกตัวต้านทานไหลไปทุกตัวต้านทานไหลไปทุกตัวต้านทาน แต่ในกรณีนี้ พี่ชัดขอเอาสายไฟมาสักเส้นหนึ่งสายไฟปกติเลยเป็นทองแดงมาวางไว้เอามาวางไว้แบบนี้ลักษณะที่เอามาวางไว้แบบนี้เราเรียกว่าลัดวงจรหรือที่เรียกกันว่า short circuit โอเคไหมมันจะทำให้หลอดไฟตัวนี้ไม่ติด แล้วตัวนี้ก็ไม่ติด โอเคไหมครับกรณีแบบนี้เราจะเรียกกันว่าลัด วงจรหรือที่เรียกกันว่า short circuit โอเคไหมลูก ผ่านนะ ผ่านนะหลอดไฟนี้ไม่ติดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเข้าสูตร V เท่ากับ IR ปุ๊บ R มันเป็นศูนย์ถูกต้องไหมเพราะอะไรเพราะกระแสไฟเขาเลือกผ่านตรงนี้ไงครับ กระแสไฟฉลาดนะลูก กระแสไฟเขาฉลาดครับเขาจะเลือกผ่านในบริเวณที่มันไม่มีตัวต้านทาน โอเคปะ เขาจะเลือกผ่านในบริเวณที่มันไม่มีตัวต้านทาน จบ เก็ตไหมครับ เก็ตนะ อ้าวสุดท้ายเราก็เลยได้ข้อสรุปของวงจรอนุกรมว่า I เท่า V ไม่เท่า โอเคไหมครับคำว่า I เท่าหมายความว่าหมายความแบบนี้ลูก I รวมนะครับจะเท่ากับ I ตัวที่1 I ตัวที่2แล้วก็ I ตัวที่3โอเคไหมนี่ไง I มันไปอยู่ในทุกๆตัวเหมือนกันลูกแบบนี้ก็จะกลายเป็น I 1 I 2แล้วก็ I 3 I ทุกตัวเราสรุปแล้วครับว่ามันเท่ากับ I รวม โอเคไหมครับถ้าสมมุติว่า I รวมตัวนี้ไหลมาเนี่ยก็คือ2แอมแปร์แสดงว่าทุกตัวก็2แอมแปร์2แอมแปร์2แอมแปร์เท่ากันทั้งวงจร โอเคไหมแล้วถ้าเกิดพี่ชัด ตัดสายไฟตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็ไม่ติดแล้วครับ ดวงที่2กับดวงที่3ก็ไม่ติด โอเคไหมลูก นี่ก็คือลักษณะของการต่อแบบอนุกรมจำง่ายๆครับว่า I เท่า V ไม่เท่า จบไหมลูก ประมาณนี้นะ V ไม่เท่าในที่นี้ก็หมายความว่า V รวมก็จะเกิดจาก V 1บวก V 2บวก V 3จบ ผ่านไหมครับ จำให้ได้นะถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรม I เท่า V ไม่เท่า ประมาณนี้นะครับ ผ่านนะ มาดูครับสุดท้ายลูกการต่อวงจรแบบขนานก็คือการเอาตัวต้านทานมาเรียงเรียงเรียงกันแบบนี้โดยที่เมื่อเราเริ่มออกสตาร์ทกระแส I ของเรานะลูก กระแส I ของเราจะไปแบบนี้ถูกต้องไหมI ของเราไปแบบนี้จาก A ไป B เหมือนเดิม I ตัวนี้จะแยกไหลไปครับเห็นป่ะมันเจอจุดแยกมันเจอจุดแยกตัวนี้ก็กลายเป็น I 1เจอจุดแยกตัวนี้ก็กลายเป็น I 2เจอจุดแยกตัวนี้ก็กลายเป็น I 3สุดท้ายครับ I แต่ละตัวก็จะไหลผ่านความต้านทานของมันไหลผ่านความต้านทานของมันสุดท้ายมันก็ออกมาที่3อันนี้ก็กลับมารวมกันโอเคป่ะออกมาก็เท่ากับอะไรเหมือนเดิมลูก IT ก็คือ I รวมของเรามันก็เลยเกิดสูตรการหาความต้านทานขึ้นครับว่า1ส่วน R รวม จะเท่ากับ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3โอเคไหมครับมี4ตัว5ตัวก็บวกกันไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายอย่าลืมนะ หาเบ็ดเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วเราต้องกลับเศษเป็นส่วนด้วยนะครับ โอเคป่ะเพราะโจทย์ไม่ได้ถามหา1ส่วน R รวมโจทย์ถามหา R รวมครับ อย่าลืมนะ เมื่อคิดออกมาแล้วกลับเศษเป็นส่วนเพื่อหา R รวมออกมา ประมาณนี้ และสิ่งที่เราต้องจำเพิ่มก็คือ ผลรวมของความต้านทานรวมจะน้อยกว่า ความต้านทานตัวที่น้อยที่สุดเสมอลูก นี่ก็คือข้อสอบเหมือนกัน ถูกไหมอ่ะเพราะมันยิ่งหารค่ามันยิ่งน้อยลง ยังไงก็น้อยกว่าความต้านทานตัวที่น้อยที่สุดแน่นอนครับ R รวมของเรา โอเคไหมครับ โอเคนะอ่ะประมาณนี้ แต่คราวนี้ครับเมื่อเรายุบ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 วงจรเสร็จแล้ว จนเหลือ2ตัวสุดท้าย มันก็มีสูตรในการให้เราคิดเร็วได้มากขึ้น มันก็จะกลายเป็น R ที่เริ่มจาก A ไป B จะเท่ากับผลคูณส่วนด้วยผลบวกครับ ก็เกิดกลายเป็น R1 คูณ R2 ส่วนด้วยผลบวกก็คือ R1 บวก R2 โอเคไหมครับ ตรงนี้แอบเอาไปใช้นิดหนึ่งนะลูก มันจะทำให้หนูคิดเลขได้แบบไวมาก ถ้าสมมติหนูยุบวงจรยากๆมาแล้วนะ มันเหลืออยู่2ความต้านทานแบบนี้ขนานกันแบบนี้หนูสามารถใช้สูตร R แบบนี้ก็เท่ากับผลคูณส่วนด้วยผลบวก โอเคปะ ตามทันนะ ตามทันนะ อ่ะ ต่อไปครับ ถ้าเราเกิดเจอวงจรซ้ำๆๆๆๆๆๆกัน เป็นวงจรขนานนะลูก R เท่ากัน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 ทุกตัวแบบนี้ มันมีสูตรหาอยู่ครับ มันเลยได้ข้อสรุปว่า เหมือนเดิมนะลูกนี่คือจุด A แล้วนี่ก็คือจุด B มันจะได้แบบนี้ครับว่า RAB จะเท่ากับอะไรรู้ไหมครับ R ส่วนด้วย N ก็คือความต้านทานส่วนด้วยจำนวนเลยครับ มี1แถว2แถว3แถว4แถว สมมุตินะ สมมุติตัวนี้ได้16แล้วซ้ำกันทั้งหมด16 16 16ก็เท่ากับ16หาร4เพราะมันมี1 2 3 4 N คือจำนวนความต้านทานครับ ใครไม่ทันก็จดลงไป จำนวนค ต ทจำนวนความต้านทานคตทย่อมาจากความต้านทานโอเคไหมครับสุดท้ายแล้วลูก มันก็จะมีทริคให้เราจำอยู่นิดเดียวถ้าเกิดเป็นการต่อแบบขนาน V คงที่นะครับหรือ V เท่ากัน I ไม่เท่าครับ V เท่า I ไม่เท่า จบ เก็ตปะ V เท่า V เท่าก็หมายความว่า V รวมจะเท่ากับ V 1บวก V 2เอ้ยขอโทษไม่ใช่บวกสิเท่ากับ V 3ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิด I ไม่เท่าเมื่อกี้พิสูจน์ให้ดูแล้ว I รวมแยกไป I 1 I 2 I 3สุดท้ายมารวมกันเหมือนเดิมสุดท้ายก็ได้แบบนี้ครับว่า I รวมของเราจะเท่ากับ I 1บวก I 2บวก I 3และสุดท้ายข้อดีของการต่อแบบขนานลูก ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันขาดเส้นอื่นก็ยังสว่างอยู่ยังสว่างอยู่ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นการต่อแบบขนานก็คือการต่อแบบ ไฟ บ้านครับ ไฟบ้านที่เราอยู่เป็นการต่อแบบขนาน โอเค ประมาณนี้ครับ ตามทันไหม เอาถ้าตามทันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ โอเคไหมครับทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้พี่ชัดจะพาหาวงจรอนุกรมสัก 3-4 วงจรไล่จากง่ายไปยากดีไหมแล้วก็ค่อยไปขนาน เอาประมาณนี้ครับฝากด้วยนะครับน้องๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ